สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าชาวกาญจนบุรี ภาพวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ กาญจนบุรีตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยเป็นเมืองโบราณเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาทุกยุคทุกสมัย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เกิดสงครามเก้าทัพณสมรภูมิรบเหนือทุ่งลาดหญ้าหลังสงครามได้ย้ายสถานที่ตั้งเมืองกาญจนบุรีจากลาดหญ้ามาตั้งที่ตำบลปากแพรกจนถึงปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามได้โปรดให้ก่อสร้างกำแพงเมืองและป้อมปราการขึ้นเป็นการถาวร ตัวเมืองกาญจนบุรีตั้งอยู่ที่ปากแพรกมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่จนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจึงย้ายอาคารสถานที่ราชการและศาลากลางจังหวัดมาปลูกสร้างใหม่ที่บ้านบ่อตำบลปากแพรกถนนแสงชูโตห่างจากศาลากลางจังหวัดหลังเดิมประมาณสามกิโลเมตร คำขวัญประจำจังหวัดคือแคว้นโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก ไปดูภาพเก่าชาวกาญจนบุรีในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่งชาวบ้านยืนดูต้นยาสูบที่บ้านหนองไม้แก่นตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่สองรถยนต์โดยสารที่ตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกาเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่สามรถยนต์ที่ถนนเส้นทางบ้านหนองไม้แก่นตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่สี่ถนนหลักในหมู่บ้านหนองไม้แก่นตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ ห้า รถยนต์โดยสารที่บ้านหนองไม้แก่น ตำบลหนองลาน อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ หก ชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลานมาสังเกตการณ์การทำงานของคณะด็อกเตอร์โรเบิร์ตที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ เจ็ด บ้านของชาวบ้านที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ แปด ชุมชนในหมู่บ้านที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ เก้า บ้านเรือนและชุมชนตลาดท่าเรือ อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบ ต้นมะขามเทศสำหรับใช้เผาถ่านที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบเอ็ด ชาวบ้านและคณะสำรวจของดรโรเบิร์ตนั่งในป่ากล้วยที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบสอง บ้านและต้นนุ่นของชาวบ้านที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบสาม ป่าต้นนุ่นที่ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ สิบสี่ เรือริมแม่น้ำแม่กลอง ตลาดท่าเรือที่อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ และภาพที่ สิบห้า ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย วิถีชีวิตริมแม่น้ำแม่กลอง ตลาดท่าเรือที่อำเภอท่ามะกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ